ถ้าพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วเนี่ย หลายๆคนนะคะ ต้องบอกว่าอยากผอมแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง 7 ทริคดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนี่ย เป็นการที่ไม่ต้องออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะคะ เป็นการควบคุมอาหาร ไปในตัวนั่นเอง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ ก็ข้อแรกเลย ลดความหวาน ลดปริมาณน้ำตาลลงทีละน้อย ร่างกายก็จะค่อยๆปรับตัวค่ะ ให้ชิน และทานอาหารน้อยลงได้ในที่สุดนั่นเอง ข้อที่2นะคะ ลดอาหารประเภทมันหรือว่าทอด ซึ่งเราจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ และเปลี่ยนเป็นการกินอาหารแบบต้ม ตุ๋น หรือว่าเป็นแบบนึ่งแทน ข้อที่3ค่ะ จดบันทึกสิ่งที่กินเพื่อควบคุมปริมาณอาหาร เพื่อที่จะให้เราได้ทราบถึงปริมาณการทานอาหารในแต่ละวันว่าเรากินไปแล้วกี่แคลอรี่ ข้อที่4ค่ะ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เพราะว่าการดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยจะช่วยให้ไม่รู้สึกหิวโหยมากจนเกินไปนั่นเอง ข้อที่5ค่ะ การทำอาหารทานเอง ถ้าหากว่าสามารถทำอาหารทานเองได้เนี่ยก็จะช่วยให้สามารถเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ และมีปริมาณไขมันที่ต่ำได้นั่นเองค่ะ ข้อที่6ค่ะ เพิ่มปริมาณผักผลไม้ในทุกๆมื้อ แนะนำให้กินผักมื้อละ2ทัพพี และผลไม้ 1-2 ส่วนค่ะ โดยเลือกผักผลไม้ให้ครบ 5 สี เพื่อได้สารอาหารที่หลากหลาย การกินผักผลไม้ก็จะช่วยเพิ่มใยอาหาร ซึ่งมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง และในส่วนของข้อที่7 ข้อสุดท้ายค่ะ การพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาล และควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ การนอนหลับไม่เพียงพอยังส่งผลให้ร่างกายลดปริมาณฮอร์โมนต่างๆ เช่น ฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนเพศ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหาร ถึงแม้จะไม่มีเวลาออกกำลังกายค่ะ แต่ถ้าเราปฏิบัติตาม 7 คำแนะนำนี้เป็นนิสัยแล้ว แล้วก็รับรองว่า นอกจากหุ่นเราจะดีขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะคะ สุขภาพก็จะดีขึ้นและห่างไกลจากโรคภัยต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะ